นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ2-1-1 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน2-1-1ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ผู้ปกครองแห่จูงมือบุตรหลานจับฉลากเข้าเรียนระดับสายชั้นอนุบาล 1 และอนุบาล 2 ห้องเรียนปกติโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษคึกคักค่ะ เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ที่เวทีพูนดินโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษนายสุรชาติ ทอนศรีผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเป็นประธานชี้แจงในการจับฉลากเข้าเรียนห้องเรียนปกติของนักเรียนระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ 1 และระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีคณะผู้บริหารคณะครูบุคลากร และผู้ปกครองนักเรียนร่วมให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก นายสุรชาติ ทอนศรีผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษกล่าวค่ะว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นการจับฉลากของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 และ 2 ห้องเรียนปกติ ประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 มีห้องเรียนทั้งหมด 2 ห้อง รับนักเรียนได้ทั้งหมดจำนวน 60 คน วันนี้ก็มีท่านผู้ปกครองที่ให้ความสนใจและเชื่อมั่นในโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษนำบุตรหลานมาสมัครเป็นจำนวนมากโดยในเขตพื้นที่บริการสมัครทั้งสิ้น 86 คน ขาดคุณสมบัติจำนวน 1 คน และนอกเขตพื้นที่บริการสมัครจำนวนทั้งสิ้น 39 คน ในส่วนของนักเรียนระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ 2 ทางโรงเรียนได้กำหนดรับสมัครจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 150 คน ในเขตพื้นที่บริการสมัครทั้งสิ้นจำนวน 38 คน มารายงานตัวจำนวน 35 คน และนอกเขตพื้นที่บริการสมัครทั้งสิ้นจำนวน 117 คน มารายงานตัว 114 คน โดยตามกำหนดการเดิมนั้นในวันนี้จะเป็นการจับฉลากของนักเรียนทั้งสองสายชั้น แต่เนื่องด้วยว่าวันนี้ผู้ปกครองในระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ 2 พาบุตรหลานมารายงานตัวไม่ตรงตามเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนด นักเรียนที่มารายงานตัวในเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนดไว้ จึงได้สิทธิ์เข้าเรียนโดยไม่ต้องจับฉลากทุกคน ซึ่งก็สร้างเสียงเฮแสดงความดีใจให้แก่ผู้ปกครองเป็นอย่างมาก ที่ไม่ต้องลุ้นในการจับฉลากของบุตรหลานตนเองแต่ในส่วนของนักเรียนระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ 1 มีนักเรียนมารายงานตัวเกินกว่าที่ทางโรงเรียนกำหนดไว้คือ 60 คน แต่มีนักเรียนสมัครเข้ามาและรายงานตัว 78 คน จึงต้องมีการจับฉลากออก 18 คน ซึ่งผู้ปกครองของนักเรียนระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ 1 ทั้ง 78 คน ก็ต้องลุ้นการจับฉลากของบุตรหลานตนเองโดยการจับฉลากในครั้งนี้ทางโรงเรียนมีการเตรียมม้วนกระดาษใส่หลอดปิดฝาแน่นสนิทและครบตามจำนวนเด็กที่มาสมัครและรายงานตัวในวันนี้ ตลอดจนภาชนะโปร่งใสไว้บรรจุหลอด ทั้งนี้ก็เพื่อความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมและเสมอภาค สามารถตรวจสอบได้ ผู้ปกครองทุกท่านจะได้วางใจว่าทางโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษของเราไม่ได้เลือกปฏิบัติ ซึ่งภายในหลอดก็จะมีกระดาษสีชมพู ถ้านักเรียนจับได้นั่นแสดงว่าได้เข้าเรียน แต่ถ้าเกิดจับได้ฉลากสีเขียวนั่นก็แสดงว่าไม่ได้เข้าเรียน ทางโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองอีกครั้ง ที่ให้ความไว้วางใจกับทางโรงเรียนของเรา และสำหรับนักเรียนที่มารายงานตัวไม่ทันตามเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนดถือว่าสละสิทธิ์เพราะทางโรงเรียนได้มีการระบุวันและเวลาโดยชัดเจนแล้วว่าผู้ปกครองต้องนำบุตรหลานมารายงานตัวก่อนเวลา 9 นาฬิกาและในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ จะเป็นการมอบตัวของนักเรียนระดับสายชั้นอนุบาลปีที่ 1 และ 2 ก็ขอให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านนำบุตรหลานของท่าน มามอบตัวให้ตรงตามวันและเวลาที่ทางโรงเรียนกำหนดด้วย เพราะถ้ามาไม่ทันก็จะถือว่าท่านสละสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ ด้านปปส.ภาค 3 ค่ะ สร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนสู่การป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดรองรับประมวลกฎหมายยาเสพติดค่ะ เมื่อเวลา 12:30 น.ของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ภายในหอประชุมสโมสรพนักงานเทศบาลสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษสำนักงานปปส.ภาค 3 ได้จัดโครงการสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดรองรับประมวลกฎหมายยาเสพติดโดยมีนายมานะสิริพิทยาวัฒน์รองเลขาธิการปปส.เป็นประธานในพิธีเปิดมีนายนพพงษ์พลาดิไซรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายธาตรีสิริรุ่งวณิชปลัดจังหวัดนายไก่เลิศดาวเรืองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 3 รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด ป้องกันจังหวัด รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด พร้อมหน่วยงานภาคีนำชรบกว่า 1,000 คนจาก 4 จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมพิธี โอกาสนี้ได้เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้กล่าวสุนทรพจน์เรื่องพิษร้ายภัยยาเสพติดในหมู่เด็กและเยาวชน ต้องรู้เท่ารู้ทันและอย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมหันตภัยร้ายที่ทำลายสุขภาพและชีวิต อีกทั้งการแสดงออกของเด็กนักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันในโครงการ To be Number One ระดับประเทศด้วยสำหรับโครงการสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน มุ่งสร้างการรับรู้ให้ประชาชนได้เข้ามามีบทบาท และเป็นแนวร่วมสำคัญในการจัดการปัญหายาเสพติด การแจ้งเบาะแสและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน พร้อมทั้งให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจถึงสถานการณ์และแนวโน้มของปัญหายาเสพติดในปัจจุบัน อีกทั้งวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องและเหมาะสม สามารถเข้าถึงกฎหมายยาเสพติดได้สะดวก และปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามแนวทางแห่งประมวลกฎหมายยาเสพติด ตลอดจนเป็นการสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกพืชกระท่อม เพื่อใช้ตามวิถีชุมชนและพัฒนาเป็นพืชที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอีกด้วยค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษติดตามขับเคลื่อนวาระเกษตรบูรณาการด้านโคเนื้อและไก่พื้นเมือง เน้นการรวมกลุ่มตั้งแต่ต้นน้ำสู่ปลายน้ำแบบครบวงจร เพื่อความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าที่วิสาหกิจชุมชนโคเนื้อต้นน้ำตำบลศรีสำราญ บ้านสงำตำบลศรีสำราญอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนายอนุรักษ์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ร่วมติดตามความคืบหน้าประเด็นยุทธศาสตร์ วาระเกษตรด้านโคเนื้อและไก่พื้นเมือง ซึ่งสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษได้ผลักดันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อต้นน้ำจากการรวมตัวเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาพัฒนาสายพันธุ์เป็นวัวลูกผสม เน้นสายพันธุ์ชาโลเล่และแองกัส เพื่อยกระดับจากต้นน้ำสู่กลางน้ำเป็นการเพิ่มมูลค่าและสร้างกำไรให้แก่สมาชิก เริ่มต้นมีการรวมกลุ่มเพียง 10 คนตั้งแต่ปี 2560 โดยได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากธกส.จำนวน 2 ล้านบาท เพื่อลงทุนเลี้ยงวัวขุนจำนวน 48 ตัว ได้กำไรแบ่งสมาชิก 200,000 บาท หรือคิดเป็นร้อยละ 10 ต่อมาได้รับการสนับสนุนเงินกู้จากโครงการชุมชนสร้างไทยอีกจำนวน 3 ล้านบาท ต่อยอดในการลงทุนเลี้ยงวัวขุนเพิ่มขึ้นเป็น 60 ตัว คาดว่าจะได้กำไรเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 300,000 บาท โดยมีการเชื่อมโยงกับเครือข่ายกฤษดาฟาร์มอำเภอเบญจลักษ์ในการจัดส่งอาหารและรับซื้อวัวขุนเมื่อได้น้ำหนักตามพิกัดที่ต้องการ ปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มเป็น 11 คน พร้อมแม่วัวพื้นบ้านเพื่อผลิตลูกวัวพันธุ์ผสมไม่น้อยกว่า 200 ตัว ทำให้ระยะเวลาเพียง 5-6 ปี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อต้นน้ำตำบลศรีสำราญ มีพัฒนาการและรวมกลุ่มเข้มแข็งมาก ที่สำคัญตลาดให้การยอมรับในกระบวนการเลี้ยงแบบอินทรีย์ไม่มีสารเร่งเนื้อแดง ตลาดสำคัญในการส่งออกคือประเทศจีนและเวียดนาม โดยมีโคเนื้อที่อยู่ระหว่างการขุนเพื่อส่งออก 60 ตัว นายสัตวแพทย์นันทเวโรจน์บูชาพัฒน์ปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อต้นน้ำตำบลศรีสำราญกำลังพัฒนาต่อยอดเป็นเกษตรปราณีตและเตรียมวางแผนขยายสมาชิกเพิ่มเพื่อให้มีปริมาณโคขุนได้ตามความต้องการของตลาด ผลดังกล่าวได้เสนอเข้าประกวดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อต้นน้ำดีเด่นในระดับเขตและเตรียมเสนอเข้าชิงรางวัลในระดับประเทศด้วยค่ะ กลุ่มคนรักตะกร้ออำเภอกันทรลักษ์จัดแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อกันทรลักษ์คัพครั้งที่ 1 เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและห่างไกลยาเสพติดค่ะ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ที่ลานอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอกันทรลักษ์เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อกันทรลักษ์ครับครั้งที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นในงานโรตารี่แฟร์ระหว่างวันที่ 18-19 กุมภาพันธ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติในพิธี นายธาตรีลีธีรประเสริฐ นายกก่อตั้งสโมสรโรตารี่กันทรลักษ์ให้การต้อนรับ ทั้งนี้การแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ ประเภทประชาชนชายทั่วไปทีมคู่ และประเภทประชาชนชายทั่วไป ผู้เล่นตำแหน่งหลังต้องมีอายุ 45 ปีขึ้นไป ใช้กติกาของสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทย การจัดการแข่งขันเซปักตะกร้อครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายของประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้ประชาชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีในกลุ่มประชาชน และเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในอำเภอกันทรลักษ์ให้รู้จักแพร่หลายต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 085 495 0835
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ Baby ลดพุงลดโลก